สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกก็มีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะคะ ที่ขับไปนะคะไม่มีเอากันแน่นอนนะคะ กับ Toyota New Fortuner ค่ะ สองจุดสี่ นะคะ ขับ สอง นะคะ คันนี้มาพร้อมกับตัว Disc Brake สี่ ล้อนะคะ รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ ขับใช้งานเพียงมือเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวไมล์ขับไปหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับราคาสุดพิเศษเลยนะคะ เพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนั้นนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมรอบคันกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวรถนะคะ สีขาวมุกแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมอีกเช่นกันนะคะ ในท้องตลาดนะคะ ลูกค้าเก่าเสริมมาให้แล้วนะคะ เป็นตัวสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ชอบแต่งรถนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับคันนี้คือโดนใจกันแน่นอนนะคะ ตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้โตโยต้าตรงกลางนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้า Minor Change แล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ค่ะ มีระบบจัดแสง High Beam ให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานเช่นกันนะคะ มาต่อกันที่ยางเลยนะคะ ตัวยางนะคะ มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ปีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวแม็กอัลลอยแบบนี้นะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานนะคะ ขอบ สิบแปด เช่นกันนะคะ ไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มีมาให้ค่ะ ที่จะเปิดนะคะ เป็นโครเมียมแบบนี้มาพร้อมกับระบบปิดเปิด smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆค่ะ ก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะสำหรับคันนี้เนาะตัวภายในนะคะจะเป็นตามสไตล์ของตัว สองจุดสี่ เลยนะคะ ก็ตัวเบาะจะเป็นสีน้ำตาลนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับตัวเบาะนะคะ เบาะหนังนะคะ แล้วก็ตัวเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานเลยเช่นกันนะคะ ในส่วนของกระจกนะคะ เป็นกระจกออโต้สี่บานค่ะ กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บานเช่นกันนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้ เช่นกันค่ะ มาพร้อมกับตัวปุ่ม Engine Start นะคะ ตัวนี้ ก็สามารถสตาร์ทรถนะคะ หรือว่า สามารถสตาร์ทรถได้เลยนะคะเรียกได้ว่าง่ายต่อการใช้งานนะคะ แล้วก็ปุ่ม power door นะคะ เปิดปิดฝาหลังอัตโนมัตินะคะ ตัวพวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ก็สามารถเพิ่ม volume ลด volume ได้นะคะ รวมไปถึงรับสายวางสายค่ะ แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ แล้วก็แอร์แบ็กใต้พวงมาลัยมีมาให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะสำหรับตัวเรือนไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะคะ ตัวนี้รับมาจากมือเจ้าของเก่าเลยนะคะ ลูกค้า ตัวหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ ดี วี ดี Touch Screen นะคะ มาพร้อมกับระบบแอร์นะคะดิจิตอลเลยทั้งคันนะคะสำหรับคันนี้ตัวเกียร์นะคะ ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่ม Eco Mode Power Mode ค่ะ แล้วก็กันลื่นไถลกันลื่นสะบัดมาให้แล้วนั่นเองนะคะ ลูกค้าเก่าเสริมมาให้แล้วนะคะ เป็นกล้องหน้านะคะ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ตัว อ่ะตัวด้านหลังห้องโดยสารนะคะสำหรับคันนี้อย่างที่หยกได้บอกไปเนาะตัวเบาะก็จะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะคะเบาะหนังสีน้ำตาลทั้งคันเลยนะคะแล้วก็ตัวเพดานนะคะเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวแอร์ดิจิตอลนะคะ ทั้งคันอย่างที่หยกได้บอกไปเนาะแล้วก็ ตัวด้านหลังนะคะ มีเป็นตัวปุ่ม power outlet นะคะสำหรับชาร์จแบตให้แล้วนะคะ ที่ไฟหนึ่งร้อยยี่สิบโวลต์ค่ะ หรือว่าด้านล่างนะคะ จะถูกแปลงมาเป็นหัวปลั๊กไฟบ้านแล้วที่ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์นั่นเองนะคะ ตัวยางนะคะ ดอกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นตัวดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังกันแล้วนะคะ แล้วก็ตัวด้านหลังนะคะก็ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี เรียงเส้นกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังห้องโดยสารนะคะ ก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ มีผู้โดยสารจำนวนไม่เยอะนะคะ ตัวเบาะแถวสุดท้ายนะคะ ก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะ จะตรงกลางนะคะ จะมีช่องวางสัมภาระมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการจะจุผู้โดยสารก็สามารถพับลงได้นะคะ เป็นที่นั่งก็จะสามารถนั่งได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ที่นั่งนั่นเองนะคะ ตัวนี้อย่างที่หยกได้บอกไปเนาะลูกค้าเก่าเสริมมาให้นะคะ เป็นตัวสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานกันเลยนะคะ ฝาหลังนะคะ ก็เปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ ง่ายต่อการใช้งานนะคะ ยิ่งเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆแบบเรานะคะ คือสะดวกสบายกันแน่นอนนะคะ กล้องหลังมีมาให้นะคะ ออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวมาต่อกันนะคะที่อีกฝั่งหนึ่งหนึ่งเลยเนาะอันนี้นะคะหยกให้ลูกค้าได้เห็นสภาพตามจริงหน้างานแบบนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเก่าก็ปูปูพรมนะคะ มาให้แล้วเรียบร้อยทั้งคันนะคะ เรียกได้ว่าได้ ไปเนี่ยถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะนะคะ ก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารนะคะ สามารถปรับทิศทางได้ หก ระดับ หก ทิศทางด้วยกันนะคะ คอนโซลสีดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัว แอร์แบ็ก แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ ตัวหนังสือนะคะ คู่มือการใช้งานต่างๆนะคะ อยู่ครบนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้พิจารณาอีกหนึ่งคันนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าจะนัดวันเข้ามาดูรถนะคะ ก็ได้นะคะ หรือว่าสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกนะคะ ทางเราก็มีไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเซ็นทั่วไทย แล้วก็พร้อมส่งทั่วไทยอีกเช่นกันนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก นะคะ เซลล์หยกค่ะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งช่องทางไว้ทั้งหมดด้านล่างนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ ทุกช่องทางที่ลูกค้าสะดวกนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ